มาแกะสตอกันทุกคน สตอ มาแกะสตอเตรียมทำเมนูต่อไป สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ยายจะมา ทำของเหลือ อันนี้ปลาร้านะทุกคน ยายจะมาทำอาหารถ้วยเด็ดให้ดู มาดูกันเลยทุกคน เปิดไฟ เทกะทิลงไป กะทิเดือดก็เอาปลาร้าเทลงไป ใส่น้ำล้างโหลปลาร้า เนี่ยของดีทั้งนั้นเลยนะทุกคนที่ที่ติดอยู่ที่กับที่กระปุกปลาร้าเนี่ย ต้องเขย่าเขย่าออก แล้วก็เทลงไป แล้วก็โคเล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  อุ้ยแม่กระเด็น โอ้ มันหอมจริงๆเลยจอร์จพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เดี๋ยวยาย เดี๋ยวยายต้องอาบน้ำแล้วครับ เพราะว่าปลาร้ากระเด็นใส่ นี่ก็หลุดหมดแล้วนะ แต่อันนี้ไม่รู้ปลาอะไรทำไมเนื้อแข็งจัง ไม่ยอมหลุดออกจากก้างปลาอะไรไม่รู้เนี่ย เนื้อแข็งมาก ช่างมัน เราเอาแต่ที่หลุดนะ ที่ไม่หลุดก็ช่างมัน แล้วยายก็จะกรองออก กรองใส่กระทะน้อยของยาย กรองใส่กระทะน้อยของยาย แล้วก็ล้างกระทะด้วยน้ำเปล่า ล้างกระทะน้ำเปล่านิดหน่อย เพราะว่าที่ติดอยู่เนี่ยคือหัวกะทิทั้งนั้นเลยทุกคนที่ติดกระทะอยู่เนี่ย หัวกะทิทั้งนั้นเลยทุกคน ก็เอามาล้าง ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วยายก็จะเปิดไฟอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ยายก็จะใส่หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มันก็คล้ายๆหลนปลาร้าโบราณนะทุกคน แต่ใส่เครื่องเยอะกว่า รสชาติกลมกล่อม ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะทุกคน ใส่ชูรสลงไป มันจะมีความหวานของกะทิ ความหวานของกะทิแล้วก็เค็มปลาร้านะ ใส่ชูรสลงไปแล้ว อร่อยนะทุกคน แต่มันต้องมีน้ำมะขาม แต่มะขามบ้านยายหมดทุกคน วันนี้บอกให้แม่ค้าเอามาส่งหนึ่งโล ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ยายก็ใช้น้ำมะนาวแทน แต่ก่อนที่จะใช้น้ำมะนาวปุ๊บ เราต้องปิดแก๊สก่อน น้ำมะนาวอย่าใส่ตอนร้อนจัดนะทุกคน ถ้าใส่ร้อนจัดแล้วมันจะขม คนให้อุณหภูมิมันออกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป อืม อร่อยนะทุกคน อร่อยไม่แตกต่างจาก จากน้ำใช้น้ำมะขามเลย อันนี้ยาย ยาย ยายใช้ของเหลือในตู้เย็นนะ เครื่องต้มยำก็เหลือจากต้มยำเมื่อวาน ปลาร้าก็เหลือ เหลือจากนู้นน่ะ หล่นครั้งแรกอ่ะ แล้วก็กะทิก็เหลือ เก็บของเหลือในตู้เย็น แล้วก็มีพริกขี้หนูเหลืออีกสี่เม็ดนะทุกคน ยายก็ใส่ลงไปเลย เมนูของเหลือทุกคน อร่อยเวอร์วัง แล้วเดี๋ยวยายจะตำน้ำพริกอีก น้ำพริกกะปิอีกถ้วยหนึ่ง อืม ปลาร้าก็นะ อร่อย กับพริกกะปิก็อร่อย กินกับสตอ แล้วก็ผักต้มนะ อือหือ อร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำละคุณเอ้ย ยายคงไม่ตำแล้วน้ำพริกอ่ะเพราะว่าอันนี้มันก็เค็มแล้วไปกิน ดูแลสุขภาพนิดนึง อร่อยทุกคน อร่อยเวอร์ ต้มน้ำลวกผักนะทุกคน เกลือใส่ไป แล้วก็เอาผักลงไป จะเอาสุกแล้วเอาพอกรอบแล้วแต่คนกินเลยนะแต่ยายจะเอาสุกหน่อย สุกจะได้เคี้ยวง่ายๆยายจะพามาดูอันนี้ อันนี้คือโหลที่ใส่ปลาร้านะ ทุกคน พอใส่แล้วล้างแล้วปลาร้ามันก็ยังมีกลิ่นอยู่นะ ยายใช้วิธีนี้ทุกคน เทน้ำส้มสายชูลงไป เทน้ำส้มสายชูลงไปสักประมาณช้อนโต๊ะ หรือสองช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำ แช่ไว้แบบนี้เลยนะ แช่ไว้สักครึ่งวันหรือวันแล้วแต่เลยแต่ยายอ่ะ ส่วนมากแช่ลืม แล้วก็เอามาล้างออกจะไม่มีกลิ่นนะทุกคน ล้างกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยน้ำส้มสายชู ลวกผักเนี่ยใครจะเอาแต่ยายใส่เกลือแล้วสีเขาก็จะสดอยู่อย่างนี้แหละถ้าใครจะเอาไปน็อกน้ำเย็นหรืออะไรก็ตามถนัดเลยนะแต่ว่ายายจะไม่น็อกเพราะว่าในความรู้สึกของยายอ่ะถ้าน็อกแล้วมีความรู้สึกว่ากลิ่นของผักมันจะหายไปนี่ความรู้สึกยายนะ อืมยายก็เลย ลวกผักไม่เคยน็อกน้ำ แล้วอันนี้ก็ ปลาร้า อันนี้ก็สตอทุกคน ยายก็รังสรรค์จากของเหลือในตู้เย็นได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมากินข้าวกับยายค่ะ